ขายซุมื้อบ่ครับ
ซุมื้อครับ
ขายซุมื้อโทรสั่งจองก็ได้
ครับผม สั่งจองล่วงหน้า2 ชั่วโมงครับ
ครับผมโอ้2 ชั่วโมงแต่เวลาย่าง2 ชั่วโมง
ครับผม คณิต พิลากุลครับ
เป็นคนบ้านใดครับ
บ้านโมนครับ
คนบ้านโมนเนาะเขาเปิด
ครับผม
ไอ้ขายหมูหันมาโดนแล้วบ่ครับ
ก็ได้ปีหนึ่งแล้วครับ
ปีหนึ่ง
ครับผม
แต่ละมื้อนี่ยอดขายประมาณเท่าไหร่ครับ
10 กว่าโตนะครับประมาณ
10 กว่าตัวเนาะ
ครับผม
ถ้าคนอยากได้คือต้องสั่งถ้าอยากให้ดีให้สั่งก่อน
แม่นครับล่วงหน้าจัก 2-3 ชั่วโมงครับ
สั่งก่อน 2-3 ชั่วโมง
ครับผม
ไส้ที่ยอดนิยมคือโตแล้วประมาณเท่าไหร่ครับ
1,000 1,200ครับ
1,000 1,200หมูก็ประมาณ3-4 โล
ครับผม
ถ้าคนสนใจนี่ให้โทรติดต่อได้เบอร์ใดครับ
064ครับ 181 7693ครับ
เปิดซุมื้อ
เปิดทุกวันครับ เปิด7 โมงครับ ปิด6 โมงแลง
แถมน้ำจิ้มรสเด็ดนำ
ครับผม น้ำจิ้มสองอย่างครับ
กินสองรส
ครับผม